เขากำลังสอนน้องตั้น
ซ้ายซ้ายโอเคพอ แล้วเครื่องบินมันก็จะเอียงอย่างนี้นะเพราะมันซ้ายแล้วอะพอลุงหนึ่งบอก up up ดึงเข้าหาตัว up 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 ไปเรื่อยๆ up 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 เออ up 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 มันก็จะกลับมาอย่างนี้ มันจะเลี้ยวกลับมาหาอย่างนี้
นี่นะครับ
แล้วก็บอกเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาก็ตั้นจะดีดขวาเออขวามันก็เครื่องบินมันก็จะตรงอย่างนี้นะ
น่า อ่าฮะ
อืม
นี่คือวิธีการเล่นนะครับดัตตาหนึ่ง
นะเอาใหม่ อ่าลุงหนึ่งบอกซ้ายซ้าย
ซ้ายซ้าย
ซ้ายซ้ายซ้ายเลยโอเคพอ up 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 เครื่องบินมันจะเลี้ยวกลับ
อัพ
แล้วก็จะชนกัน
แล้วมันก็จะพุ่ง
แล้วขึ้นขวา ขึ้นขวาหน่อยอ่าขึ้นขวาโอเค
แล้วก็เออพุ่งกู
เครื่องบินมันก็จะตรงอยู่อย่างเงี้ย
นะครับ
เวลาด้านคอยดูเครื่องบิน เครื่องบินเวลาเวลาจะเลี้ยวอ่ะตั้นก็ดูให้มันเอียงแค่เนี้ย
โอเคนะครับเราก็จะตัดไปตอนที่เขาบินกันเลยตอนหนึ่งบินให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ครับไป
เดี๋ยวถ่ายติดพระองค์ใหญ่เลยนะ
ติดพระองค์ใหญ่ด้วยนะ
เราถ่ายถ่ายถ่ายวิดีโออะ
อ๋อ เอาไปไปบินทางนู้นเหรอ
พ่อจะบินอย่างนี้นะเวลาถ่ายก็หันมาทางพระองค์ใหญ่
อ๋อแตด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 
มันพูดว่าอะไรท่าน
ตอนนี้เดี๋ยวลุงบินให้ดูก่อนคอยดูก่อนเวลาหนึ่งเลี้ยวลุงหนึ่งเลี้ยวยังไงนะ
แตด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  อ่านะครับ ดูนะฮะ
ดูกันก่อนดูนะ
เดี๋ยวดูพยายามดูพยายามดูลูก
เวลาโยนก็โยนอย่างนี้จับคันเร่ง
มันไม่ดูหรอกมันเป็นประโยชน์กับหัวสมองหนูบิน
มันก็จะขึ้นไปตรงนี้ป่ะ
มันก็จะขึ้นไปนะครับกำลังไปที่ดวงจันทร์นะครับ อ่า จังหวะนี้ลาวกับขี้แมงวันที่กำลังสู้กับฝุ่น
เฮ้ยมีแต่คนมองเครื่องบินว่ะ
มันไม่เคยเห็นไง
อ่ามันก็จะปล่อยตรงนี้นะด้านเห็นป่ะ
กูแบบ ถ้ากูบินขึ้นไปนะ มันจะมองกูยิ่งกว่านี้อีก
เอ้ยมึงนี่เงียบดิ
พอลุงหนึ่งเลี้ยวซ้ายแล้วก็ up up ปุ๊บมันก็จะเข้ามาหาตัวอย่างเงี้ยป่ะ
เลี้ยวซ้ายอัพ เออตีลังกานะครับ
แล้วคืนขวา แล้วเครื่องบินมันก็จะบินตรงไปเรื่อยๆพอตรงไปปุ๊บตันก็บอกลุงหนึ่งก็บอกให้เลี้ยวซ้ายตันก็ดีดซ้าย
เอาไปไหนแล้วนะเอาอยู่นี่
แล้วก็ up
ตอนตอนตอนกด
แล้วคืนขวาให้ลำตรงเห็นปะมันก็จะไปอย่างงี้นะ
อัพโอ้ย เออไปสู่ดวงจันทร์นะครับโอ้ย
อ่าเดี๋ยวพอมาถึงตรงนี้ลุงหนึ่งก็จะบอก
เฮ้ยดูนะ
ซ้าย
ชนเสาไฟ
เชี่ยพี่
เฮ้ยนี่ก็มีจรวดว่ะ
up คืนขวา มันก็จะไปอย่างงี้เห็นปะ
ฮะ ไอ้เหี้ย
ให้ดูตัวลำไว้
กู
นะลุงหนึ่งก็ซ้าย
กูไม่งงที่เขาพูด
ซ้าย
กูงงเครื่องบิน
up ขึ้นขวา
อืม
เห็นไหมน่ะ
มันก็ไปอย่างนี้นะพอรับปล่อยก็มือ
ไม่เห็น
พี่ฟิล์ม
ปล่อยออกมาก่อนพอจะเลี้ยวลุงหนึ่งเขาบอกว่า
ไอ้เหี้ยมึงถือดิกูเมื่อยมือ
ซ้าย
ไม่เอา
เร็
up
ว
มือติดกาว
ขึ้นขวา
ไอ้เหี้ยมึงจำไว้เลยนะเพื่อน
ขึ้นขวาให้ลำตรง
ไม่อยากจำ
ก็ไม่ต้องจำ
ไม่ใช่ไงก็ไม่อยากจำ
สัตว์
ฝั่งคันเร่งไม่ต้องไปทำอะไร
โอ้ย
ซ้าย up ขึ้นขวาให้ลำตรง
สอนกันเสร็จยังหนุ่มเมยเอาไอ้เหี้ยเอา
อ่าลองลองลองซ้าย up ขึ้นขวาอ่าพยายามเล่นเล่นลุกตรงนั้นเดี๋ยวจะทำอะไรพอลุงบอกไปซ้ายบีบนะซ้าย ซ้าย ซ้าย up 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 ขึ้นขวาขึ้นขวาโอเค up หน่อยโอเคได้อยู่อ่าใหม่เดี๋ยวเพิ่งทำอะไรตรงนี้ไม่ต้องโยนนอนเอาซ้ายบีบซ้ายบีบซ้ายบีบ up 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 ขึ้นขวาขึ้นขวา up นี้เอ่อมา
เมื่อย
Up up อีกทีขึ้นขวาขึ้นขวา โอเคเอามา up เอ่อมันอย่างว่าพื้นที่มันแคบลองจับซ้ายซ้ายนิดนึง up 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 อีกทีขึ้นขวาขึ้นขวาโอเคซ้ายนิดนึงซ้ายนิดนึงโอเคได้อยู่ได้อยู่เอามาเอาบอลลงก่อนซ้าย up ขึ้นขวาอ่าปล่อยก่อนมันไปเรื่อยๆเอามาอ่าทีนี้ก็อ่า
อยากกินเสียง
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวนิดนึงจับไปก่อนมัน
เริ่มปวดมือแล้วนั่นน่ะ
รับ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 การรับป่ะ